ฝรั่งกิมจูครับ ที่เดินไปที่สวนกันเมื่อกี้เนี่ยไปเก็บมาครับ เอาเด้อมือยาวๆนะครับเก็บเลย
อ๋อคุณนึงจะทำ
อ้ายไพบูลย์ สวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับ เขาใช้พี่เขา พี่ๆเขามาเยอะมาก สวัสดีครับอ้ายไพบูลย์
<coughs>
น้องบิ๊กสวัสดีพี่ไพบูลย์นะครับผม ก็ไพบูลย์นะครับผมน้องแทนสวัสดีครับ
มันเพิ่งเด้งของเธอดิ ไม่รู้มันเป็นไรโทรศัพท์
มากินน้ำแก๊กฮวยพี่ตุ้ยพี่ฤทธิ์แก๊กฮวยแล้วนะครับผม พี่ตุ๊กขอบคุณครับนะครับผม ขอบคุณพี่ตุ๊กครับขอบคุณพี่ตุ๊กครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า จัดไป
น้องตุ้ยให้ดอกไม้หรือว่าดอกกุหลาบไม่ว่า ให้สักกี่ดอกนะครับให้ดอกอื่นๆดีกว่า ดีกว่าตายดี ให้หลายๆดอกอ๋อพี่ใช่ พี่เป็นสวัสดีค่ะจากพี่ตุ๊กครับผม
อาจารย์มาแล้วน้ำลำไย
น้ำเก๊กฮวย
อ๋อ
เอาโลโก้ลง เอาไว้ข้างล่างก็ได้ น้องลีนสวยเหมือนเดิมไอไปบุญสวัสดีไอไปบุญยัง
อันนี้อยากจะบัง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชม
ได้ยินไหมได้เปิดเสียงหรือเปล่า
เป็นพี่เป็นคนแรกแหละที่ชมหนูวันนี้หนูไม่ได้ฟังอะไรกับหน้าทาแต่ครีมไม่เฉย
อันนี้หน้าสดนะครับอันนี้
สดกับปลาก็หน้าหนูนี่แหละ ไอ้มะม่วงเบา น้องน้ำเย็นน้ำแข็ง
อันนี้มะม่วงเบานะครับนอกน้ำแข็งทำให้กรอบนะครับ พี่สุรชัยมะม่วงเบาภาคใต้ครับ
เราเป็นแขกบ้านอาจารย์
มะม่วงเบาภาคใต้ครับ
อันนี้ บุกบ้านอาจารย์บุก ทั้งบ้านบุกทั้งสวน
วันนี้ creator ระดับโลกนะครับมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับจากโปรตุเกสก็มาอยู่ที่นี่ นะครับจากพี่สุรชัยจากภาคใต้ก็มาที่นี่นะครับน้องแทนก็อยู่ที่กรุงเทพก็มาที่นี่นะครับไม่รู้กี่จังหวัดแล้วก็อ้ายไพบูลย์นะครับอยู่จังหวัด อะไรนู่นนะครับโอ้ยนะครับผมนะครับน้องบ่าวเราก็จากฝั่งลาวนะครับน้องบิ๊กก็จากนู้นต่างจังหวัดเรานะครับ ครีเอเตอร์ทั่วโลกเลยนะครับมาอยู่ในตรงนี้นะครับ ในบ้านหลังนี้สุดยอดเลย
โอ้ยดูดิอาจารย์
ท้องหรือเปล่าน้องลีนพี่ตุ๊กบอก
ฮะ
ท้องหรือเปล่ากินมะม่วงเบา
<coughs> เป็นคนชอบกินผลไม้เปรี้ยวอยู่แล้ว
<laughs> พี่ตุลาชัยให้ดอกกุหลาบพี่ตุ๊กทำไมครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยท้องได้ไงเนี่ย
รักพี่ตุ๊กเหรอครับอย่ารักแท้ด้วย <laughs> ผมเป็นสายดันเฉยๆอ้าวเหรอ สายดันจากไหนเนาะ สายดันจากไหนมาเนี่ย น้องแทนพูดอะไรคะพี่ตุ๊กเขินอ่ะ <laughs> น้องแทนอยากรู้อะไร โอ้ยน่ารักอ่ะ
เปิดให้หน่อย
เปิดอะไรจ๊ะ
เปิดน้ำ เก๊กฮวย โอ้ยมะม่วงเบาอย่างหอมเลยเด้อ
สวยเลยสวยโดยไม่ต้องเติมแต่ง
อืมมัน เดี๋ยวมาเอากิ่งไปปลูกกระบาด
สวยมีเสน่ห์ค่ะพี่ตุ๊กบอก
ขอบคุณค่ะ
กำลังทานอะไรกันอยู่ครับพี่ตุ้ยพี่ดิน
บรรยากาศมากเลยพี่
เป็นฝรั่งกิมจูครับที่เราเดินไปไลฟ์สดนะครับ น้องแบงค์ แล้วก็มะม่วงเบาแล้วก็มีชมพู่มีอะไรอีกนะครับหลายๆอย่างเนาะ
อืม
นะครับแต่ว่าเขาเก็บขายไปส่งตลาดแล้วชุดหนึ่งก็เหลือไม่เยอะมากเราก็พอได้เก็บมานั่งกินกันคุยกันนะครับ ดันมาดันดอง ตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน <laughs> พี่สุรชัยเราก็ให้กุหลาบมาอีกนะครับกุหลาบสีชมพูหวานแหววมาเลยนะครับ แทนรู้แล้วครับพี่ตุ๊กแต่แทนอยากได้ยินเอายืนยันจากปากพี่สุรชัย <laughs> น้องแทนรู้อะไรมาคะคนเก่งว้าว มะม่วงเบาแสดงว่าลอยได้สิครับพี่ตุ้ยเอาน่าจะใช่ครับน้องแม่น่าจะใช่เลยนะครับ น้องลินนะดิน้องแบงค์น้องลินนะดิจะลอยอ่ะเบา เขาชมเยอะอ่ะจะลอยดิต้องจับขาไว้อ่ะน้องแบงค์